สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้เมฆมาขุดจิหล่อนะแม่เด้อ ขุดบ่อนเป็นแปลนเนี่ยย่านยุงกัดลูกพี่น้องเลย ขุดในห่มต้นขี้เหล็กนะมื้อนี้แหละนี่ หาก็ได้หนึ่งตัวหาก็มาหอดเดียวนี่แหละ ถืออันนี้มาพร้อมน้ำกับขนม ยันลูกหิว เอาลูกอ่ะ อันนี้นมนี่ เอาไหมนมนี่ เอายังไม่อยากบ่ แม่ฝัดแกะเลย ขุดอีกก่อนเด้อพี่น้องตัวนั้น นี่ได้คนถือขู่แล้วมาลงมาเด้ มาหิวมาพี่ นี่หิวขึ้นหัน นี่คุยนี่ ขุดตัวนี้อีกก่อนนี่ เอาเบิ่งคนหิวขู่นี่พี่น้อง ไปนั่งถ่ายรถลงมา อ้าไม่เห็นเห็ด เออนี่เห็ดนี่ อ้าว นี่จะหมานี่ เขาละ ลงมาลงมาเอากิโลนี่ ข้านอนอยู่เฮือนละล่ะ ออกมาซะ มีเหยียบ ในเฮือนกับบ่มี เมฆเมฆได้แล้วเมฆ เมฆได้แล้วลูกลงมา มาเอามาใส่เอามาใส่ เออเอา เอานี่ เออเอามาใส่ เออ ให้แม่สิไปขุดตัวนั้นอีกอยู่น้ำก้นเด้อ เอาไปถ่ายรถอีกแล้ว <laughs> มาพี่แม่สิมาขุดตัวนี้อีกนี่ มาพี่ลงมาเอามา แม่ เอากี่รอบไหม มาแม่ แม่ได้แล้วลูก ได้แล้วมา ลงมาแต่รถนะ เมฆ มานี่ นี่ ไปไป มาเอาคุมาใส่นี่ มาหิวมา เอามา โอ้ยคนถือขู่นี่ก็เนาะ อืม ใส่ โอ้คนถือขู่นี่กับพี่น้องเลย หล่อซะไม่มี โอ้ย มานบัดนี่ละข่อยนะลูกชายมานำนี่ <laughs> ลูกชายมาถือขู่ให้นี่ มานแท้ๆ คุดตัวนี้อีก มานแท้ๆข่อยนี่ลูกข่อยถือขู่ให้พี่น้องเอ้ย นั่งรถแล้ว อ่ะพูดลงหูแม่ มาแม่ที่ห้องเดี๋ยวนี้ ไปแล้วแม่ ไปแล้วลูกนี่ หนึ่งสองนี่ สามนี่ กุดอยู่นี่ก่อน เสียงใครวะ ไปหาเห็ดวะ ไปรถ ประมาณดักหาเห็ดนะ กุดจิรอให้ลูกกินดีกว่า เลิกแผลตัวนี้ เมฆได้แล้วเมฆ นี่ เมฆ มาเอานี่ มา ไวๆแน่ โอ้ยเผื่อสิกระเตื้อม ไวๆ นี่นี่ มาทางไหน มามามาถือขู่นะได้นี่ เบิ่ง ไวๆมาเอาไวๆ โอ้ยคนถือขู่นี่ ยักโตเลยนี่ จะไปถิ่มเด้อหาโต เอาถือป่ะนี่ อืมดีใจ อยู่หันแล้วบ่ต้องไปรถ เอา เมื่อยบ่ <laughs> โอ้ยคนถือขู่นี่ก็เด้ บ่ยับออก หาเอาตัวนี้อีก ออกมาจากตัวนี้ เห็นหู ออกแล้วเห็นหูตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ นี่มันสิออก ได้แล้ว นี่ เอาสิกัดมาสิคุ คุสิคุ ตัวนี้อีกแม่ แม่อย่าไปนะ นี่นี่ บดแล้วแม่บดแล้ว คือดีๆเด้อมันเหี่ยเด้อบ่ได้กินเด้ออันนี้เอาหมักกระพองนะ อืม คือมันดีๆ คือบ่ดีบ่ได้กินมายังมา หาคุยจิหล่อให้แม่น้ำนะเป็นบ่ อืมหิวมาน้ำก่อน <laughs> อยู่แต่เฮือนเนาะ เอามาน้ำซะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นนั่งอยู่รถอะไรป่ะ กินมาน้ำนี่ อ่ะ กินน้ำ โอ้ตัวอมบดอันนี้เลย คนบอกให้งานนี่หิวน้ำเนี่ย มาคุดอยู่นี่อีกวะ ออกแล้วกัน บนเป็นแป้นงงจังบ่คัดลูก หมวกนะคนบ่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ป้าอยู่ในนี่คือเลิกแขน ป้าเลิกอะไรนี่ เครื่องเสียมได้เลิกเมฆเลย อืมเจ้าเลิกอะไรนี่ ป้าต้องถึกแหงเอาไหมนะ เอา เอา สิได้ เห็นบ่แม่พุดน่ะสิได้ ได้แล้วแม่ แม่ได้แล้วลูกลงมา ไป มาเอามาไวไวช้าเถอะ ไปแม่พาไปหาขุดอยู่โฮมไป เอาเซ็ตตกคุมไม่ได้เบิ่งเลย อืมจิโร่เป็นเห็ดเป็นเห็ดจิโร่ตกอีก อ้าโต เหี่ยวไปแล้วลูก ผูลงไปในขุมผูสองโต เป็นอะไรเมื่อยแล้ว มุนยิดแล้ว หึ เหงื่อท่วมแล้วจะไหนไปพาเมื่อเนาะ เมื่อบ่ เมื่อบ่จักน้อยก่อนเนาะ เบิ่งผู้ไปถ่าอยู่รถผู้ใด ย่างมาพี่ไหม เอาได้แล้วนี่ ตัวนี้ตื้นนี่ มาเอา เบิ้งแม่นับมันขบอยู่บ่นี่ เบิ้งแม่นับก้อนฟ้า สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง สองสี่หกแปดสิบได้สิบโตอ่ะถือถือ ไปไปหากิโลต่อ ลุกขึ้นไหนเมื่อยบ่ได้นี่ ผู้อยากเมื่อยเลยได้ฮะคน ไปถ่ายอยู่รถอีกอะ อ่าตะคูจิโร่ลายดิพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ลายดอกเอาเมฆมานำ ขุดนี่ก่อน เมฆเอ้ย เมฆได้แล้วลูก เมฆได้แล้ว เอาขู่มาใส่ โอ้กระเดมาพี่ดีกว่า สิบเอ็ดนี่ เห็นไปเด้อ ได้บ่ มันจะคุดตัวใดอีกเนี่ย ตัวนี้ออกหรือยังยัง ยังมาคุดตัวนี้ โอ้ยเนาะ เอาแม่อะ เอาไปใส่คู่ ไปไปใส่คู่ ไปใส่คู่ไว้ ใส่คู่เด้อ หิวคู่พร้อม ยับไปนะ ออกแล้วบ่จัก เอาคู่มาใส่แล้ว แม่กันนี่ เอาไปใส่คู่ เอาไปใส่คู่ เน็ก ไปไปใส่คู่ เอาไป เอาไปใส่คู่ไว้ หยุด เอาไปใส่คู่ นี่คู่ นี่ เอาใส่ เออ หิวเอานี่หิวเอา ถือ เออ ถือมาพี่มา ถือมาพี่แม่คุดอยู่พี่เด้อ อ่ะต้นนี้คือตื้นแท้ ถึงแหละ อัน อ่ะ นี่สิพ่อทอดแต่เจ้าอยู่หิวมา ถือมาฮะ เอามาขู่ฮะ แม่เอ้ยมาเด้อ เอาขู่มาเอาขู่มา อ้าวไม่ได้เอามาได้ขู่ได้ เบิ่งมาแต่โตนี่ อ้าวเอาหมวกเพิ่นใส่แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง อย่าถอดออกอย่าถอด อ่ะใส่ให้แล้วก็ถอด เฮ้ย ใส่เห็นบ่ เอาแดดเริ่มแห้งแล้วพาลูกเมื่อก็เด้อพี่น้องเด้อ ได้สิบปลายโตนี่แหละหดบ่ซาว ลูกข่อยเหือถ่วมละ กันหอดก็ประมาณซาวไป